สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอมาเก็บตกผลงานของนักกีฬาไทยของเราในศึกแบดมินตันระดับซุปเปอร์ 500 อย่างรายการ Thailand Open ที่แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามาฝากกันสักหน่อย ที่ในรายการนี้นักกีฬาไทยสามารถคว้ามาได้ถึง 2 แชมป์จากเมศุภนิดาในประเภทหญิงเดี่ยว และวิวกิฟในประเภทหญิงคู่ บวกกับอีกหนึ่งรองแชมป์จากบาสกับปอป้อในประเภทคู่ผสม ที่ต้องต่อสู้กันถึงเกมที่ 3 เพื่อตัดสิน แต่อย่างไรก็ตาม ในคลิปนี้จะขอโฟกัสไปที่แชมป์ในประเภทหญิงเดี่ยว ที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับแฟน Badminton หลายๆคน เมื่อนักแบดสาวไทยอย่างเมศุภนิดา สามารถสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อตบเอาชนะมือวางอันดับหนึ่งของรายการจากจีนอย่าง Han Yue ไปแบบ 2 เกมรวด ด้วยสกอร์ 21-16 และ 25-23 คว้าแชมป์ในรายการระดับ World Tour Super 500 ประคองได้เป็นครั้งแรก ซึ่งจากผลงานที่โดดเด่นของศุภนิดาในรายการนี้ก็ทำให้เธอได้รับคำชื่นชมจากแฟนลูกขนไก่ชาวต่างชาติอย่างมากมาย โดยพวกเขาได้คอมเมนต์ถึงเธอไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นของชาวต่างชาติในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งจากแฟนชาวอินโดนีเซีย แฟนชาวจีน แล้วก็แฟนชาวมาเลนะครับ ที่ผมจะขอเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของแฟนชาติคู่แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้อย่างชาวจีนกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาแสดงความรู้สึกถึงเกมรอบชิงชนะเลิศแมตช์นี้ว่า มันเป็นเกมที่ไม่สบายใจเลยในการดู Han Yue นั้นแพ้ในทุกๆคะแนนที่สำคัญ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเปรียบเทียบว่า มันรู้สึกเหมือนกับว่าในเกมนี้เกตุทองเล่นอย่างเผาผลาญชีวิต แต่ว่า Han Yue กลับเหมือนกับแค่ออกไปทำงาน ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยความรู้สึกว่า มันน่าอึดอัดจริงๆ ที่ต้องแพ้ให้กับผู้เล่นไทย แต่เมื่อได้เล่นในบ้านไม่ว่าจะยากแค่ไหน คุณก็จะสู้โดยที่ร่างกายมันไม่มีขีดจำกัดของความแข็งแกร่ง ขอแสดงความยินดีด้วย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเสียดายว่า ที่จริง Han Yue เองก็มีโอกาสที่จะชนะในเกมที่ 2 นะ แต่ก็ขอให้ทำงานให้ดีต่อไป ครั้งนี้เกตุทองสามารถทำได้ดีมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงผลงานของสาวไทยของเราที่ดีเกินกว่าที่เขาคาดไว้ว่า ที่จริงฉันเองไม่คิดเลยนะว่าเกตุทองจะแข็งแกร่งได้ขนาดนั้น แต่เธอก็สามารถเอาชนะได้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงความพ่ายแพ้ของ Han Yue ว่า ฉันคิดว่ามันมีปัญหาอยู่ที่การแก้เกมที่สนามของโค้ชอันทำให้เกมในครั้งนี้ Han Yue ไม่ใช่ Han Yue อย่างปกติ ที่จากตรงนี้แฟนชาวจีนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงความพ่ายแพ้ของนักแบดหญิงของเขาด้วยว่า เมื่อหานเยี่ยแพ้ให้สาวไทยในรายการ Thailand Open มันก็ทำให้3หญิงเดี่ยวของจีนที่มักพึ่งพาลูกโยนแพ้กับหญิงเดี่ยวของไทยทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพ่ายแพ้ให้กับเกตทอง ฉันจึงหวังจริงๆเลยว่าโค้ชทีมชาติหญิงของเราจะสามารถมองเห็นว่าการพึ่งพาแต่ลูกโยนมันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะพวกเขาส่วนใหญ่ต่างต้องพึ่งพาการตบเพื่อทำแต้ม ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของศุภนิดาว่า เกตทองเนี่ยได้พุ่งขึ้นมาอย่างมากมายเลยในรายการนี้ นี่มันเป็นแชมป์ระดับสูงครั้งแรกของเธอเลยหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า ถึงแม้ในรายการนี้ผู้เล่นระดับมาสเตอร์หลายคนจะไม่ได้มา แต่ว่าแชมป์นี้ของเธอมันยอดเยี่ยมอย่างเด่นชัดสำหรับเกตทอง มันถือเป็นผลมาจากหลายปีที่เธอทำงานอย่างหนักและก็อดทน เธอคือคู่แข่งขันที่ควรค่า ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงศักยภาพของเธอต่อไปด้วยว่า เกตทองนั้นมีความแข็งแกร่งที่ได้ระเบิดออกมาในครั้งนี้ แต่มันก็ยากนะที่จะบอกว่า เธอจะสามารถรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ได้หรือไม่ ส่วนชาวจีนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมเธอว่า เกตทองนั้นเจ๋งเลยในครั้งนี้ มือวาง top three ต่างโดนเธอจัดการ ที่คนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า เกตทองคว้าแชมป์ได้แล้วก็ก้าวข้ามผ่านรัชนกอินทนนท์ที่เคยเป็นมือหนึ่งของไทยถึง 12 ปี และเธอก็กำลังจะกลายเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย ส่วนในลำดับต่อมานี่มาที่มุมมองของแฟนลูกขนไก่จากชาติที่คลั่งไคล้กีฬา Badminton อย่างชาวอินโดนีเซียกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ชื่นชมผลงานของสาวไทยของเราหลังการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ว่า เกมการเล่นของเกตทองนั้นเจ๋งมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า การต่อสู้ของเธอนั้นมันน่าทึ่งมาก ต้องจับตาดูเธอเลย เธอกำลังที่จะพุ่งขึ้นมา ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงจุดเด่นในเกมการเล่นของศุภนิดาว่า เกตทองนั้นมีทั้งการเล่นที่มันมีความเหนียวแน่นและก็ความทรงพลัง ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความแปลกใจถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในรายการนี้ของเธอว่า เมื่อก่อนเนี่ย การเล่นของเกตทองมันไม่ได้เจ๋งเหมือนในปัจจุบันนี้เลย เกี่ยวกับเรื่องนี้แฟนชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า แม้แต่ควีนจอร์จี้ยังต้องพ่ายแพ้กับเธอคนนี้เลย รวมทั้ง2ผู้เล่นของจีนด้วย จิตวิญญาณในการเล่นของเธอมันเหมือนกับโกมังอายุ แต่ว่าจากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า ฉันคิดว่าเธอแค่โชคดีนะ ตอนที่ชนะจอร์จี้ในรอบ quarter final ถ้าจอร์จี้ใจเย็นและมีสมาธิ เธอคงจะต้องพ่ายแพ้ให้กับแนวทางการเล่นของจอร์จี้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มีความเห็นด้วยว่า ถูกต้องเลย ที่จริงจอร์จี้มีโอกาสชนะในเกมที่ 2 ในวันนั้น แต่สูญเสียสมาธิไปจนรีบเร่งแล้วก็แพ้ในที่สุดทั้งที่สกอร์ก็สูสี สภาพจิตใจของเกตุทองคนนี้สมควรแก่การเอาเยี่ยงอย่างจริงๆ แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวถึงความยอดเยี่ยมของศุภนิดาว่า เธอสามารถเอาชนะได้ทั้งมือวางอันดับที่ 1 2 และก็ 3 ของรายการนี้เลยนะ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาชื่นชมเธอต่อไปด้วยว่า เกตุทองนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมาก ถ้าซูมเข้าไปที่บนใบหน้าของเธอใกล้ๆ ใบหน้าของเธอไม่มีความ feminine แตกต่างจากนักกีฬาหญิงไทยคนอื่นๆเลย ส่วนแฟนอินโดคนต่อมานี่ก็มองเธอหลังการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ว่า นี่คือผู้สืบทอดของรัชนก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีโค้ชที่มาจากเกาหลี ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า โค้ชหญิงชาวเกาหลีใต้เก่งที่สามารถฝึกหญิงเดี่ยวไทยขึ้นมาอยู่ในระดับนี้ได้ในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ก็แน่นอนว่าคุณภาพของผู้เล่นมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงคุณภาพของเมศุภนิดาว่า ฉันเคยมองว่าเกตุทองคนนี้เป็นผู้เล่นมือซ้ายที่ปกติจะอ่อนแอเมื่อลูกไปเข้าทางฝั่งขวา แต่เกตุทองในตอนนี้มีความแข็งแกร่งที่เหมือนกันทั้งการตีทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวา การตบนั้นมีความเฉียบคม และก็มีความแข็งแกร่งในด้านของเกมรับ ผู้เล่นคนนี้จะต้องเฉิดฉายในวันข้างหน้า และสามารถต่อสู้เพื่อเข้าไปอยู่ในระดับท็อป 10 ของโลกได้ ส่วนหลังจากนี้จะขอไปปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของแฟนแบดชาติเพื่อนบ้านอย่างชาวมาเลกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังการคว้าแชมป์ของสาวไทยของเราในครั้งนี้ว่า นี่มันเป็นเกมที่เจ๋ง สาวไทยนั้นเก่งมาก ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า มันสุดยอดเลยสไตล์การเล่นของเธอนั้นดูสนุกมาก เธอดุดันมากในการทำแต้ม และก็มีการกระโดดตบที่น่ากลัวด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมผลงานของสาวไทยด้วยความทึ่งว่า มันมหัศจรรย์มาก ผู้เล่นชาวไทยนั้นไม่ธรรมดาเลย มันเหมือนกับมีการเคลื่อนไหวและก็สไตล์การเล่นของผู้ชายปรากฏอยู่ในนักกีฬาหญิง ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า มันเหมือนอย่างกับดูเกมการเล่นของชายเดี่ยวเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมเธอสั้นๆ ด้วยการใช้ชื่อเธอมาเล่นคำว่า ซุปเปอร์นิดาเกตุทอง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดของศุภนิดาในรายการนี้ว่า เกตุทองนั้นพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลยภายใต้โค้ชชาวเกาหลี เธอสามารถชนะในรอบรองและรอบชิงอย่างน่าประทับใจมาก ขอแสดงความยินดีด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ว่า โค้ชชาวเกาหลีใต้คนนี้เก่งมากเลยจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาได้สอนสินธุจนคว้าแชมป์โลก ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า โค้ชนั้นมีความสำคัญมาก โค้ชเกาหลีเปลี่ยนสาวไทยให้เป็นแชมป์ได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็สอนสินธุจนคว้าแชมป์โลกได้เป็นคนแรกของอินเดีย จึงยินดีกับสาวไทยด้วย ที่จากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงศุภนิดาอีกด้วยว่า นี่คืออีกหนึ่งลูกศิษย์ที่น่าภาคภูมิใจของครูสาวชาวเกาหลี ส่วนแฟนมาเลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์หลังเกมรอบชิงชนะเลิศหญิงเดี่ยวนี้ว่า ขอยินดีกับเกตุทองด้วย ฉันก็หวังว่าหานเยี่ยนั้นจะสู้ต่อไป โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าเกตุทองมีการเคลื่อนที่ซึ่งรวดเร็วกว่า และด้านฟิตเนสของร่างกายก็เหนือกว่าเล็กน้อย มันน่าเสียดายมากนะ ถ้าหานเยี่ยสามารถชนะเกมที่ 2 ได้ ผลมันก็อาจจะออกมาแตกต่างกันหลังจากเกมตัดสิน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้กล่าวเพิ่มเติมหลังการคว้าแชมป์ของสาวไทยในรายการนี้ว่า มันน่าสนใจเลยนะ ที่ผู้เล่นหญิงของไทยกำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆ พวกเธอมีการพัฒนาที่รวดเร็วมาก ซึ่งแฟนชาวมาเลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงคุณภาพของนักแบดหญิงจากประเทศไทยของเราด้วยว่า เจเนอเรชันใหม่ของผู้เล่นหญิงจากประเทศไทยเนี่ยมันผุดออกมาคนแล้วคนเล่าเลย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกขนไก่ชาวต่างชาติ หลังการคว้าแชมป์ระดับซุปเปอร์ 500 ของสาวไทยของเรา ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงหลังศึกแบดมินตันไทยแลนด์โอเพ่นกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ